สวัสดีครับ ไปไหนวันนี้ วันนี้
ไปกับปื้มไปกับปื้ม
ไปกับเปิ้มเหรอ
ไป
<laughs> ไปไหนวันเนี้ย
ก็ไปดำน้ำครับ
ดำน้ำเหรอวันที่สองใช่ไหมวันนี้ไปไหน
ครับ วันนี้ปื้มไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ว่าเขาบอกว่าเกาะนอกครับ เมื่อวานนี้เกาะใน
อ๋อเกาะนอก
ครับ
เหรอ
ครับ
ลุงโยก็เกาะ เกาะเมียกิน
อ๋อ ก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ
วันนี้ไม่มีแล้วตื่นเต้นอ่ะ
จากจุดแรกไป
ครับ
เอ้ยจากจากนี้ไปจุดแรกใช้เวลากี่นาทีที่พี่เจมส์บอก
สี่สิบนาทีครับ
ตอนนี้เราอยู่เกาะไผ่แล้วนะครับ เราจะมาดำน้ำจุดที่หนึ่งของวันที่สองครับ
ครับ
เป็นไงบ้างจุดแรกไปแล้ว
ก็สนุกดีครับ
เหรอ
ใช่ครับ เห็นแบบเป็นพวกดอกไม้ทะเลแบบหินปะการังปลาต่างๆด้วย มีหอยนางรมด้วยแต่ไม่มีตัวแล้ว
<laughs>
ชอบมีปลานีโมปลาดาวด้วย
เหรอ
ครับ
ปลานิโมเยอะไหม
ก็สองเห็นเห็นสองสามตัวครับมีเพื่อน
โอ้ยสั่น
แล้วก็มีเพื่อนของนีโมด้วยที่
พอขึ้นมาแล้วหนาวเนาะ ตอนนี้เรา รอคนขับเรือคนขับเรือไปไหนไม่รู้แล้ว <laughs>
ปื้มบอกตรงไหนก็ได้ที่ปื้มเล่นน้ำได้
เพิ่ม
ครับ
เป็นไง
ก็สนุกดีครับ
ซึมปะเนี่ย ฮะ
เปล่าครับ
เหรอ สวยไหมหาดเนี้ย
สวยครับ
ทรายขาวมากเลยเนาะ
ครับ